ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยยอดยินดีต้อนรับ เข้าสู่การรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของสถานศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดย นางเพียงใจหอยสัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยยอด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยยอด ให้บริการประชาชนในการจัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ทั้งหมด สาม รูปแบบได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีผลการดำเนินงานในรอบเดือนมกราคมดังนี้ การสกรระดับอำเภอห้วยยอด มอบหมายให้นางนุชนาถนุ้ยขาว บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ นำบุคลากรเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย และเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ เทศบาลตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง การสกรระดับอำเภอห้วยยอด มอบหมายบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการค่ายลูกเสือจิตอาสาเพื่อพัฒนาทักษะการดำรงชีวิต ค่ายพักแรมสองวันหนึ่งคืน ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง นายวิชัยทับทิม ข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ครูสกรระดับอำเภอห้วยยอด นำนักศึกษาเข้ารับประกาศนียบัตร รางวัลเด็กดีมีคุณธรรม และบุคลากรห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอห้วยยอด ร่วมจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีกิจกรรม แต่งแต้มเติมฝัน กิจกรรมปริศนาอักษรไขว้ กิจกรรมอักษรซ่อนคำ กิจกรรมรถอ่านดี กิจกรรมอ่านถูกใจหยิบไปได้เลย กิจกรรมเกมอ่านสาปาสนุก ณ โรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ครูโรงเรียนวิวัฒน์วิทยานำนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอห้วยยอด โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมเล่านิทานพาเพลิน กิจกรรมระบายสีแว่นตาแฟนซีสัตว์แสนซน กิจกรรมรถมินิโมบายหรรษา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆได้รับความรู้ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกทั้ง ช่วยเด็กๆมีนิสัยรักการอ่านต่อไป บริหารคณะครูบุคลากรและนักศึกษา สกรระดับอำเภอห้วยยอด เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษา สกรต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง สกรตรังเกม การแข่งขันกีฬาและกรีฑาระดับจังหวัด ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง และสนามกีฬาทุ่งแจ้ง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง
นะครับ
ในการสกรระดับอำเภอห้วยยอด นำบุคลากรร่วมแสดงความยินดีกับนางสศิวิพรจิตจูชื่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเก้า จังหวัดตรัง ในหัวข้อแก่นสาระ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน ณ หอประชุมจังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอห้วยยอด นำบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รุ่น หนึ่ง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  ทับตงเจ็ดห้า มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบสอง คน ณ ห้องประชุมทรายทองรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โดยมีนายนิกร กาญจนสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดตรัง เป็นประธานพิธีเปิด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอห้วยยอด มอบหมายให้นายวิชาญทับทิมข้าราชการครู นำบุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สกรอันดามันเกม สองพันยี่สิบหก โดยมีดร.เกียรติทิพย์ สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อส่งเสริมสุขภาพการออกกำลังกาย และสร้างความสามัคคีระหว่างบุคลากรและนักศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกลุ่มอันดามัน ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา รักเจ้าพนักงานห้องสมุดและครูศูนย์การเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยรถโมบายเคลื่อนที่ พร้อมกันนี้ได้มีกิจกรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆได้รับความรู้ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ณ โรงเรียนบ้านไสบอ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ผู้ศูนย์การเรียนรู้นำนักศึกษาเข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า และการประกวดเดินสวนสนามยุวกาชาดระดับจังหวัดตรัง ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอห้วยยอดนำบุคลากรเข้าร่วมโครงการเสริมศักยภาพครูด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารและจัดการเรียนรู้ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนสกรระดับอำเภอห้วยยอดด้วยระบบ แอล อี ไอ เอส ณ ทรายทองรีสอร์ท อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง รักและชอบพนักงานห้องสมุดจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตกับชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลห้วยยอด พร้อมกันนี้ได้มีกิจกรรมห้องเรียนวัยเก่ากระเป๋าเดกูปาด ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง สกรระดับอำเภอห้วยยอด ภายใต้แนวทางการจัดการเรียนรู้ตามนโยบายการศึกษาคือ เรียนดีมีคุณธรรม เป็นการเน้นย้ำว่าการศึกษาไทยไม่เพียงแต่ต้องการคนเก่งเท่านั้น แต่ยังต้องการคนดีควบคู่กันไป เพื่อสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง